안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคลิปที่แปดนะคะ วันนี้ครูนำไวยากรณ์นะคะ ตัวใหญ่ตัวยักษ์นะคะ ตัวสำคัญอีกหนึ่งตัวมาสอนค่ะ แต่ว่าไม่สามารถสอนได้ในหนึ่งคลิปแน่นอน ยังไงก็ดูคลิปที่แปดแล้วติดตามต่อในคลิปที่เก้าด้วยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มกันเลยค่ะ ไวยากรณ์วันนี้ที่ครูนำมามีชื่อไวยากรณ์ว่าคำกริยา อาโย อโย เฮโย ก่อนอื่นเลย เขาไม่ได้มีความหมายนะคะ แต่ว่าเขามีหน้าที่ หน้าที่ของเขาก็คือเวลาที่เราเนี่ยพูดประโยคนึงมาแล้วเราจะจบประโยคค่ะ เน้นว่าประโยคนั้นต้องเป็นการกระทำหรือไม่ก็คุณศัพท์เท่านั้น จะใช้กับประโยคที่จบด้วยคำนามไม่ได้ มันคือไวยากรณ์ที่ช่วยทำให้ประโยคของเรามันจบ หรือเรียกว่าจบประโยคที่เป็นคำกริยาหรือคุณศัพท์นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นเลยก็คือก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ครูเคยสอนไวยากรณ์ที่มีหน้าที่แบบนี้ไปแล้วหนึ่งตัว แต่ว่าใช้กับประโยคที่สุภาพ ไวยากรณ์ตัวนี้เราจะเน้นใช้กับประโยคทั่วไปค่ะ ก็คือพี่นักเรียนสามารถนำไปใช้กับบุคคลทั่วไป บุคคลทั่วไปในที่นี้คือใคร คนสนิท คนที่อายุน้อยกว่า คนที่อายุเท่ากัน แบบนี้ค่ะ ส่วนประโยคสุภาพหรือระดับสุภาพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับผู้ใหญ่ คนที่เราให้เกียรติ คนที่อายุเยอะกว่าเรา หรือตำแหน่งงานสูงกว่าเรานั่นเอง มันต่างกันตรงนี้ค่ะ แล้วก็เนื้อหาที่เราจะเรียนเนี่ยก็คือวิธีการใช้งานไวยากรณ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ ไวยากรณ์ตัวนี้จะมีการใช้งานที่เราเรียกว่าผันกริยา สิ่งที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของการผันกริยานี่เองนะคะ ก่อนอื่นยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนละกันค่ะ อย่างเช่นเราพูดว่านะคะ ฉันกินข้าว ฉันกินข้าว ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตอนที่เราพูดจาสุภาพเราก็จะได้ประโยคว่า ชอเนินเติมตัวชี้ประธานนะคะ สิ่งที่เรากินคือข้าว ข้าวเป็นกรรมก็เติมตัวชี้กรรม เออ แล้วก็คำว่ากินของเราหมอกดา เนื้อหาที่เราใช้คือหมอกซึมนีดา เราเรียนเนื้อหาสุภาพแบบนี้ไปแล้ว ชอเนินพาเบิลหมอกซึมนีดา แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดรูปสุภาพแบบนี้นะคะ เราจะพูดฉันกินข้าวในรูปแบบของประโยคทั่วไป ซึ่งฉันเหมือนเดิม ข้าวเหมือนเดิม แต่คำว่ากินของเรานะคะ จาก จากหมอกซึมนีดานะคะ กลายเป็นบกโย ทีนี้มันกลายมาเป็นมกโยแบบนี้ได้ยังไง นี่ค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนวันนี้ มันกลายมาเป็นบกโยแบบนี้ได้ยังไงนะคะ คราวนี้เราจะเข้าสู่นะคะ เนื้อหาที่เกี่ยวกับวิธีการผันกริยานั่นเองค่ะ นะคะ เริ่มจากนะคะ ลงมาตรงนี้ต่อได้เลยนะคะ ทุกคนใครมีพื้นที่ก็เขียนต่อได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลย เรื่องของการผันกริยา เราจะแบ่งออกเป็นสามก้อนใหญ่อะครูขออนุญาตเรียกว่าก้อนละกันนะคะสามก้อนใหญ่ แล้วก็หกข้อย่อยค่ะ เห็นไหมคะ รายละเอียดมันเยอะมากๆนะคะ ในหนึ่งคลิป ไม่พอแน่นอนยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เราจะมาดูสิ่งที่เรียกว่าสามก้อนใหญ่ก่อน สามก้อนใหญ่มีอะไรบ้างนะคะ มีก้อนของ อาโย มีก้อนของ อโย และก็มีก้อนของ แฮโย นั่นเองค่ะ ตามชื่อไวยากรณ์เลย ทุกคนลองลองคิดสิคะว่าตอนไหนเราจะใช้ อาโย ตอนไหนเราจะใช้ อโย และตอนไหนเราจะใช้ แฮโย นี่คือก้อนที่หนึ่ง นี่คือก้อนที่สอง นี่คือก้อนที่สาม ตอนไหนเราจะใช้อะไร เรากำลังจะมาเรียนเรื่องนี้ค่ะ ครูขอสอนก้อนที่ง่ายที่สุดก่อนละกันนะคะ ในบรรดาสามก้อนนี้ ก้อนที่ง่ายที่สุดคือก้อนของ แฮโย ค่ะ ก้อนที่สาม ค่ะ ทุกคนฟังดีๆนะคะ ว่าเราจะใช้ แฮโย ได้ตอนไหนค่ะ เราเนี่ยจะเลือกใช้ แฮโย ก็ต่อเมื่อคำกริยาของเราเนี่ยมีฮาดาค่ะ ถ้าคำกริยาของเรามีฮาดา เราจะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนฮาดาค่ะ ให้มันกลายเป็นแฮโยทันทีค่ะ เราจะเปลี่ยนฮาดาให้กลายเป็นแฮโยทันที ถ้าคำศัพท์ของเรา คำกริยาของเรามีฮาดา เราสามารถเปลี่ยนฮาดาให้กลายเป็นแฮโยทันทีนะคะ ดูตัวอย่างแล้วจะอ๋อแบบนี้นี่เองนะคะ อย่างเช่นคำว่า ซารังฮาดา อ่า ซารังฮาดา เห็นไหมคะ เราเห็นคำว่าฮาดา ซารังฮาดาแปลว่ารักนะคะ รัก พอเราเห็นฮาดาแบบนี้ เราจะต้องเปลี่ยนค่ะ อะไรที่เราไม่เปลี่ยนเรายกมาก่อน ซารัง ไม่เปลี่ยน ฮาดาเปลี่ยนเป็นแฮโย ดังนั้นฮาดาก็จะหายไปแล้วเราก็เติมแฮโยทันทีค่ะ เวลาเราท่องคำศัพท์ ซารังฮาดา แปลว่ารัก เวลาเราพูดเราต้องพูดว่า ซารังแฮโย นะคะ แบบนี้ อีกสักหนึ่งคำนะคะ คำว่าคงบูฮาดา คงบูฮาดา เห็นไหมคะ เราเห็นฮาดาทันทีเลย ถ้าเราเห็นฮาดาแบบนี้นะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนฮาดาให้เป็นแฮโย อันไหนไม่เปลี่ยนยกมาค่ะ คงบูไม่เปลี่ยน เปลี่ยนจากฮาดาเป็นแฮโย ฮาดาก็หายไปแล้วก็เติมแฮโยค่ะ คงบูฮาดาที่แปลว่าเรียน เรียนหนังสือ กลายเป็นคงบูแฮโย คงบูแฮโย ค่ะ ทีนี้ก้อนที่สามเรียบร้อย ถัดไปเราจะไปเรียนก้อนที่หนึ่งค่ะ ก้อนที่สามเข้าใจไม่ยากใช่ไหมคะ ก้อนที่สามง่ายที่สุด ลำดับต่อมาก้อนที่หนึ่งค่ะ ก้อนที่หนึ่งมีชื่อว่า อาโย แล้วเมื่อไหร่เราจะใช้ อาโย ต้องฟังดีๆค่ะ เราจะเลือกใช้ก้อนที่หนึ่งก็ต่อเมื่อคำกริยาของเราเนี่ยทำการตัดดาทิ้งก่อน พอเราตัดดาทิ้งแล้ว อันดับต่อไป อันดับต่อไปเจอสระ เจอสระโอหรือสระอาเท่านั้นค่ะ เจอสระโอหรือสระอาเท่านั้น ถ้าพี่เจอสระอี ไม่เลือกก้อนนี้ เจอสระอ ไม่เลือกก้อนนี้ เจอสระแอ ไม่เลือกก้อนนี้ ต้องเจอโอหรืออาเท่านั้นค่ะ นอกจากนะคะ เราต้องดูแล้วว่าเราเจอสระอะไรแล้วนะคะ มันยังมีการแบ่งออกค่ะ เป็นสองกรณีนะคะ แบ่งออกเป็นนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ พอเราเจอละ เอ้ย ครูคะ คำนี้มีสระโอค่ะ เลือกใช้ก้อนที่หนึ่ง แล้วยังไงต่อ พอเราเลือกก้อนที่หนึ่งแล้ว เราต้องมาเลือกอีกว่าเขามีตัวสะกดไหมค่ะ คำว่าตอซอกอแปลว่าตัวสะกด ถ้ามีตัวสะกดเราจะยกก้อนนะคะ เราจะยกก้อนของ อาโย เข้าไปเติมกับคำศัพท์คำนั้นเลย อ่า ฟังแล้วงงจะต้องดูตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นครูมีคำว่า นบดา ที่แปลว่าสูง อันดับแรกเราตัดดาทิ้งก่อน ถูกไหมคะ อันดับที่สองดูว่ามีสระอะไร ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือสระโอ แน่นอนว่าเราต้องใช้ก้อนที่หนึ่ง แล้วสิ่งที่เราเห็นต่อมาคือเขามีตัวสะกด เราก็เลยจะต้องใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง บอกว่าให้เราเอาก้อน อาโย ไปเติม อันไหนที่พี่ไม่ได้ตัดทิ้งพี่ยกมา แล้วอะไรที่เขาบอกให้เอาไปเติมก็เติมเข้าไปค่ะ นะคะ ยกหนบตรงนี้มา แล้วก็เอาก้อน อาโย ลงมาเติม มันก็เลยจะได้เป็นคำว่า no pile นะคะ no pile ที่แปลว่าสูง เวลาเราท่อง โนตา สูง เวลาเราพูด โนพาย สูง อันนี้คือกรณีมีตัวสะกดนะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างนะคะ อีกหนึ่งคำละกันนะคะ อีกหนึ่งคำ อย่างเช่นคำว่าอันทะ ที่แปลว่านั่งค่ะ อันทะ ที่แปลว่านั่ง ตัดดาทิ้ง เจอสระอา เห็นไหมคะ ต้องใช้ก้อนที่หนึ่ง แล้วก็เห็นเลยว่าเขามีตัวสะกด ต้องใช้กรณีที่หนึ่ง อะไรที่เราไม่ได้ตัดทิ้ง เรายกมา แล้วก้อนที่หนึ่งเขาบอกว่า อ่ะ กรณีที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราเอา อาโย มาเติมได้เลย เพราะมันมีตัวสะกด เราก็เลยยกมาค่ะ ยกมาทั้งก้อน อ่ะ ยก อาโย มาเติม เอาอันมา กลายเป็นคำว่า อันจาโย อันจาโย ที่แปลว่านั่งค่ะ ที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ อันจาโย นั่งค่ะ เห็นไหมคะ สระโอ หรือสระอาเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ก้อนนี้ได้ ทีนี้ครูคะ แล้วถ้าเรา ถ้าเราตัดดาทิ้งแล้ว เจอสระโอก็แล้ว เจอสระอาก็แล้ว แต่ว่าเขาไม่มีตัวสะกด ถ้าเขาไม่มีตัวสะกด มันก็จะมาเข้ากรณีที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ก็คือไม่มีตัวสะกด ตามมาติดๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะทำยังไงคะ เรายกก้อนไม่ได้ค่ะ เราจะเอามาทั้งก้อนไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราจะเอาแค่สระค่ะ เอาแค่สระอา กับคำว่าโยมาเติมเท่านั้นค่ะ ต้องดูตัวอย่างด้วยถึงจะอ๋อค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าคาดา คำว่าคาดาที่แปลว่าไป เราตัดดาทิ้งเราเห็นสระอาทันที และก็รู้เลยว่าเขาไม่มีตัวสะกด ในกรณีนี้มันเหลืออะไรพี่ๆก็ยกมาก่อนนะคะ มันเหลือคำว่าคา แล้วเขาก็สั่งว่าให้เราเอาสระอากับคำว่าโยมาเติม แต่เวลาที่เราเติมเราจะเติมไกลแบบนี้ไม่ได้ พี่เห็นสระอาสองสระอานี้ไหมคะ มันคือสระเดียวกัน หมายความว่าเราสามารถรวมล่างไปได้เลย กลายเป็นคาโยแบบนี้ค่ะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่าโอดา คำว่าโอดา พอเราตัดดาทิ้งเราจะเห็นสระโอ นี่คือก้อนที่หนึ่ง แล้วเขาก็ไม่มีตัวสะกด นี่คือกรณีที่สอง เราตัดอะไรทิ้งมันเหลืออะไรยกมาก่อน เราตัดดาเหลือโอ เขาบอกว่าให้เราเอาสระอากับคำว่าโยมาเติม ในกรณีนี้ที่มันไม่มีตัวสะกด เราต้องเอาสระอากับคำว่าโยมาเติม แต่เราจะเติมไกลแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ให้เราขยับเข้าไป มันจะกลายเป็นสระผสมได้ ก็คือสระโอบวกอากลายเป็นสระวา อ่านว่าวาโย อ่านว่าวาโย คุ้นๆนะคะ คาโยวาโย มันคืออะไรนะคะ คาดาไป โอดามา สองคำนี้เป็นคำตรงข้ามกันนะคะ เราควรที่จะท่องคู่กันด้วยค่ะ เวลาเราท่อง คาดาไป โอดามา เวลาเราใช้ คาโย วาโย ค่ะ ทั้งหมดนะคะ สองกรณี กรณีที่มีตัวสะกดเติมทั้งก้อน กรณีที่ไม่มีตัวสะกดเติมแค่สระอากับคำว่าโย อันนี้คือก้อนที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก้อนที่สาม ก้อนที่ง่ายที่สุด ก้อนที่หนึ่งก็ง่ายรองลงมา อ่า เราได้สามก้อนแล้วนะคะ ทุกคน เราได้สามก้อนละ เราได้ เราได้ในสามก้อนเนี่ย เราได้ไปแล้วสองก้อน ขอโทษค่ะ อ่า เราได้ไปแล้วสองก้อน ทีนี้เหลือก้อนอะไร เหลือก้อนของอโยนะคะ แต่ว่าก้อนของอโยและอีกหกข้อย่อยนะคะ จะตามมาในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ลองเอาสองก้อนนี้ไปฝึกดูนะคะ เดี๋ยวครูจะให้คำศัพท์ไปห้าคำนะคะ พี่ๆลองเอาไปฝึกดูนะคะ เดี๋ยวครูจะให้คำศัพท์ไปห้าคำที่มันอยู่ในนะคะ สองกรณีนี้ทุกคนลองเอาไปฝึกเขียนดูนะคะ คำแรกเลยนะคะ โพดา คำที่สองเลย ซาดา คำที่สาม โนดา คำที่สี่ มันทา คำที่ห้า มันนาดา ค่ะ และแต่ละคำแปลว่าอะไรนะคะ แต่ละคำแปลว่าอะไร แต่ละคำเวลาที่จะใช้พูดต้องพูดยังไง ลองเอาไปฝึกผันกริยาดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังขาดอีกก้อนใหญ่อีกหนึ่งก้อน แล้วก็อีกหกข้อย่อยๆ เราจะได้ผันกริยาเป็น และเราจะได้นำไปใช้นะคะ กับเรื่องของ 밥을 먹어요 ว่ามันแปลงร่างมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ